ร้อยบาท เจ หนึ่งร้อยบาท การศึกษาพันหนึ่งร้อยบาท ข้าวหนึ่งร้อยบาท ทอง บาท ปูนสีทาชั้นสองพันบาท ล้อทองห้าพันสองร้อยบาท ไข่ทองห้าหนึ่งร้อยบาท หอทองเก้าหนึ่งร้อยบาท ล้อทอง เจริญพาณิชย์
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Resident Evil four Mobile Edition นะครับ
สาม
เวอร์ชันนี้นะครับ Resident Evil เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะ ก็ จัดการมันก่อน มันขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย
ร้อยบาท
มา มา มาตั้งเยอะแยะ มาทำไมเนี่ย มาทำไมเยอะแยะเนี่ย การควบคุมก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ไม่มาจากไหนวะเสียงเนี่ย โอ้ใส่กระสุนอะไรเงี้ย โอเค เอาของก่อน โอ้โห บอสมาแล้วนะครับ บอสมา ไอ้สัตว์ตัวเลือดมันมาแล้ว ยิงดิ รออะไรอะ บอกก่อน ผมโดนเลื่อยครั้งเดียวผมตายเลยนะเนี่ย บอกก่อน ดึงหัวก่อน เฮ้ย ไอ้เชี่ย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 ไอ้ตัวเลื่อยมาแล้ว ไปไกลๆสิวะ ยังไงวะ ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก มาดิ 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 ล้มไปล้มไปหมดล้มไปหมด ล้มไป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 ซอมบี้มาได้ทางเดียว เหี้ยมันมาละ ลงอ่ะ เฮ้ย ลงก่อนลงก่อนโอ้ ถ้ากูอยู่นั้นนะกูตายแน่ๆ ลงมาดิลงมา ไอ้ลูกสมุนน่ะลงมาเออ มึงเหวออะไรกันมาเนี่ย ตาย เราออกจากเราออกจากหมู่บ้านไปอย่างนี้ คลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ